ครูฮีมจะมาแนะนำวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสืออย่างมีสมาธิด้วยนะ แล้วก็มีความสุขด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยแนะนำสารเคมีตัวหนึ่งก่อนก็คือสารเคมีแห่งความสุขก็คือโดปามีน เราต้องบังคับให้โดปามีนเนี่ยมันหลั่งออกมา นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามีวิธีการหนึ่งก็คือการอาบน้ำเย็น การอาบน้ำเย็นจะช่วยให้โดปามีนเนี่ยมันหลั่งออกมา ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะอ่านหนังสือหรือทำอะไรที่มันเครียดๆนะ แนะนำเลยนะว่าอาบน้ำเย็นก่อน ก็คืออาบน้ำธรรมดานั่นแหละ แล้วเราก็ค่อยมานั่งอ่านหนังสือ โอเคป่ะ วิธีนี้ใช้ได้จริง ใช้ได้จริงแน่นอน ลองดู ลองดู ครูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยลองดู โอเค ใครอาบน้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อนี้กัน ข้อนี้จะเป็นการแก้สมการเศษส่วนนะครับ อ่ะ มาดูเลย 5 ส่วนด้วย 12 บวกด้วย y เท่ากับ 7 ส่วนด้วย 4 นี่เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ นักเรียนครับ นักเรียนครับ เราต้องการหาตัว y ใช่ไหมเราต้องการหาตัว y แต่5ส่วน12เนี่ย มันอยู่ฝั่งเดียวกับ y ใช่ป่ะ เราต้องย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้าม วิธีการย้ายก็คือย้ายไปลบ เพราะตรงเนี้ยมันเป็นบวกใช่ไหมเวลาย้ายไปก็ต้องย้ายกลายเป็นลบ เราจะได้เป็น y เท่ากับ7ส่วน4ลบ5ส่วนด้วย 12 ตรงนี้ได้ตรงนี้ออกมา เป็นการลบเศษส่วน หัวใจสำคัญที่สุดของการบวกลบเศษส่วนก็คือตัวส่วนเนี่ยมันต้องเท่ากัน อันนี้เป็น 4 อันนี้เป็น 12 อ่ะ มันไม่เท่ากัน แต่เราสามารถที่จะปรับได้ก็คือปรับ 4 ให้มันกลายเป็นอะไร เป็น 12 4 คูณอะไรได้ 12 4 คูณ 3 ใช่ไหมฉะนั้นเราก็คูณ 3 ไปเลยทั้งเศษและส่วน ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะ เราจะได้เป็น 7 คูณ 3 แล้วก็ 4 คูณ 3 แบบนี้นะ 7 คูณ 3 ได้ 21 นะ4คูณ 3 ได้เป็น 12 อ่ะ แล้วก็ลบ 5 ส่วนด้วย 12 นักเรียนจะเห็นว่า เฮ้ย ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วอะถ้าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเนี่ย เราสามารถรวบได้ โดยการเอาตัวเศษเนี่ยมาลบกัน ก็คือเอา 21 ลบด้วย 5 เราจะได้เป็น 21 ลบ 5 ส่วนด้วย 12 ตรงนี้นะ 21 ลบ 5 ได้เท่ากับ 16 มันก็คือ 16 ส่วนด้วย 12 ตรงนี้เราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะ ก็คือใช้สูตรคูณแม่อะไรดี แม่ 4 ดีกว่านะ 4 4 16ได้ 4 4 3 12 มันก็เลยกลายเป็น 4 ส่วนด้วย 3 ตรงนี้เราปรับอีกนิดนึงให้กลายเป็นจำนวนคะอ่ะท่องสูตรคูณแม่ 3 3 1 3 ได้ 1 ครั้งอ่ะ3แล้วก็4อ่ะใส่ 1 ไปส่วนด้วย 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนี้